โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้
และที่หลวงตาว่าเราตายอารมณ์ไหนเนี่ยเราก็คือไปอารมณ์นั้นเนี่ย
ใช่
ทีนี้เราจะรู้แน่นอนได้ไงว่าเราจะตายอารมณ์ไหนเนี่ย
ถ้าเราฝึกทุกวันเนี่ย เราไปตามใจนะอยู่แล้วนะ
ครับ
เราไปตามใจเราอยู่แล้วฮะตอนนี้เมื่อก่อนเราไปตามกรรม เราเกิดมาตรงเนี้ย มารับเศษกรรมในอดีต ที่เราทำเศษนะ
ครับ
แล้วเราทำใหม่ ไอ้ตัวใหม่เนี่ยเนี่ยตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่เนี่ยตัวสำคัญนะ เพราะมันต้องตายแล้วก็ไปเกิด ถ้าเราไม่ฝึกนะ มันก็ไปตามกรรมคืออารมณ์สุดท้ายที่ออกจากร่าง
ครับ
เพราะเราควบคุมไม่ได้ไง ถ้าเราคิดดีเคยคิดถึงบุญมันก็โอเคถ้าคิดได้ ถ้าคิดไม่ได้ล่ะ
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราฝึกเนี่ยเราก็ไปตามใจอย่าลืมว่า เราเนี่ยควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ยเราฝึกทุกวันเนี่ย เวลามันป่วยเราก็รู้นะ เวลามันจะไปจริงๆเราก็รู้นะ รู้แล้วมันจะอยู่ทำไมนะท่านบอก
ครับ
มันไปก่อนที่ธาตุจะบีบที่จิตจะบีบ
อืม